เขาเป็นสุนัขมังสวิรัติเขาไม่กินเนื้อสัตว์เขากินผักผลไม้
ครับ ไม่ใช่กินเนื้อสัตว์แล้วเขาแสบแก้วหูเปล่า
จริงๆ ไม่ใช่เกี่ยวอะไรเรานี่ค่ะเจ้าตัวนี้เอาอะไรให้กินคะน่ะโอ้ผักผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยชอบมากมันต้มมันบด
อ๋อ อันนี้ขนมปังเหรอมันต้ม
มันต้มแครอทแตงกวาฟักทองกะหล่ำปลีกินได้หมดเลย
อ๋อ โอ้ เอ้ยมันกินเป็นตุเป็นตะเฮ้ยกินส้มด้วยเนี่ยส้มเขียวหวาน
กิ นส้มกิน กล้วยนี่กินเป็นหวีเลยจ้าอันนี้แครอทนะคะ แล้วนี่เดี๋ยวนะ
กินผัก
อันนี้เป็นกะหล่ำปลี
กะหล่ำปี
กะหล่ำปลีมันไม่น่าจะกินนะมันจืดอ่ะ
ใช่ใช่มันกินไปทั่วเลยนะเนี่ย
มันกินผักผลไม้ค่ะ
เออ
แล้วกินอร่อยอร่อยเลียด้วยอ่ะเอาสิเอาสิติดมือเจ้านายก็กินนะคะ
แล้วลองเอาหมูเห็ดเป็ดไก่ให้กินบ้างไหมอ่ะ
แปลกเนาะ ไม่กินค่ะ
จริงเหรอ
เอาเนื้อสัตว์ให้กินไม่กินหนูไม่กิน
นี่กล้วยกล้วยกล้วยหมาปกติไม่กินกล้วยนะ
ใช่แต่นี่เขากินนะคะ
เออ
เขากินกล้วยกินอย่างอร่อยอร่อยด้วย
งับงับ
กินไปกินมาดูจะเป็นหมูอยู่แล้วค่ะดูสิฮะ
อันนี้แสดงให้เห็นว่ามังสวิรัติไม่ได้ช่วยให้ผอมนะฮะนะ
น้ำหนักปลาเข้าไป20 โลแล้วเนี่ย <laughs> เนียนนั่น
ใครบอกว่าเฮ้ยอยากผอมจังเลยกินมังสวิรัติดูไอ้เจ้าตัวนี้เป็นตัวอย่างนะฮะท่านผู้ชมครับฮะ
คืออย่างนี้พี่กำภู น้ำตาลในผลไม้ก็มีน้ำตาล
อ้วนตุบเลยฮะ
คือถ้ากินเยอะน้ำตาลผลไม้มันก็ทำให้อ้วนได้
ใช่ไหม ถึงว่าสิ โอ้โห
<laughs> ต้องกินพอเหมาะพอเจาะ
มันนี่ก็แป้งใช่ไหม โอ้โห
<laughs> คือเขากินกันเป็นหวีหวีอ่ะมันจะไม่อ้วนได้ไงน้ำตาลนะ
เออ อืม
ในกล้วยอ่ะ อ้าวเจ้าตัวนี้ชื่อว่าเจ้าแลมโบ้นะคะเป็นพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกอายุ3 ขวบแล้วนะคะอยู่ที่ลำพูนนะคะแม่เรียกว่าเป็นหมามังสวิรัติจริงๆเจ้าของเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าเอามาเลี้ยงเนี่ยก็ตอนเด็กๆเลยนะ
อืม อืม ครับ
รับมาจากฟาร์มก็บดฟักทองต
เออ้
มกับนมให้เขากิ้น
โอ ความเคยชินอะเนาะ
ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะเขาก็คงจะเข้าใจว่านี่คืออาหารที่เขากินได้หรือเปล่า
เออ
เอาลองฟังดูนะคะ
น่าจะกินตอนเด็กๆด้วยค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆก็
อ๋อ
ตอนแรกทางฟาร์มเขาแนะนำให้กินอาหารเม็ดแช่กับนมแต่หนูเปลี่ยนหนูก็เลยให้กินเป็นฟักทองนึ่งแล้วเอามาบดกับนมแล้วก็ใส่ผักแทนเงี้ยค่ะเขาก็เลยกิน
อ๋อ อืมเห็นว่าชอบที่สุดคือกล้วย
ใช่
อ่าฮะ
กล้วยนี้ไม่เบื่อเลยแต่อย่างอื่นนี่ปกตินี้ถ้ากินก็เบื่อแล้วก็ค่อยเปลี่ยนมากินใหม่แต่กล้วยนี้ไม่เบื่อเลย
อ่าฮะ
ค่ะ
กินเยอะขนาดไหนกล้วยอ่ะ
ตอนเที่ยงกินสี่ลูกเป็นลูกใหญ่ค่ะแล้วก็ก่อนจะนอนสัก2
อ่า
ทุ่มกินอีกสี่ลูกค่ะ
อืมถ้าหวีเล็กนี่หมดไหม
ใช่ ถ้าหวีเล็กวันหนึ่งนี่มีหมดถ้าหวีเล็กนี่คือลูกประมาณห้าหกลูกเลย
อืม
ถ้าเป็นลูกเล็กค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
แล้วเคยมีคนบอกว่าเอ้ยมันแปลกไม่กินผักผลไม้อย่างเดียวเลย
ก็แปลกเว้ยถ้าเวลาไปซื้อกล้วยอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าโอ๊ยทำไมซื้อเยอะจังก็บอกซื้อไปให้หมาเขาบอกเขาไม่เคยเห็นหมากินเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
อืม กล้วยเนี่ย
แต่เวลาไปซื้อกล้วยเนี่ยนะครับ
กินเยอะไม่ได้นะอ้วนนะ อืม
คุยกับแม่ค้าร้านกล้วยให้เข้าใจก่อนนะ
ทำไมคะ
น้องทำไมซื้อกล้วยเยอะอ๋อจะซื้อไปให้หมาค่ะ
อืม <laughs>
บางทีแม่ค้ามีเรื่องนะ
เอ๊ะเห็นกล้วยฉันยังไง
แม่ค้ามีเรื่องนะเฮ้ยฉัน ขายกล้วยให้คนกิน
อ่าอ่า
พูดจาอย่างนี้หมายความว่าไงวะดูถูกกล้วยฉันเหรอ
ค่ะค่ะ อ๋อเปิดคลิปให้ดูเลย
ก็
ว่าลัมโบ้เนี่ยกินกล้วย
ซื้อให้หมาจริงซื้อให้หมาจริงดูหมาดูหมา
อืม ค่ะ
ก็ต้องอย่างนี้นะ
เอ๊ะมันหมาหรือหมีนะตัวใหญ่ตาดำด้วยเออเอาสิ
นี่ครับท่านผู้ชมฮะ
<laughs> น่ารักนะคะลัมโบ้ลัมโบ้
เพราะฉะนั้นจากการดูข่าวนี้เราก็ได้ทราบทฤษฎีว่ามังสวิรัติไม่ได้ทำให้ผอมนะครับ
อ่า ค่ะจะ <laughs>
ท่านก็เปิดดูนะฮะมันชื่ออะไรนะ
ลัมโบ้
เจ้าลัมโบ้เป็นตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ลัมโบ้หรือแลมโบ้เนี่ย อุ้ย
กินอะไรก็นะก็ต้องบรรยะบรรยังอยู่ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ทราบว่าคุณรัชนีคุณเมื่อยมาก
มากไหลตึงไปหมดเลยค่ะ
ตึงนู่นตึงนี่
ตึงยันหูแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
ได้ยินไหมเนี่ยที่พูดได้ยินไหม
ฮะ
เห็นไหม
ฮะ อะไรนะ
โอ้